สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือสองนะฮะวันนี้อยู่กับผมครับท็อปเพชรยนต์อยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับนี่ครับมีรถจอดอยู่ในสต็อกกว่า 400 คันเลยนะครับขายบนพื้นที่ตัวเองนะครับอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับพี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ามารับชมรถตัวจริง ด้วยตัวเองสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะก็สามารถดูผ่านคลิปผมได้เลยนะครับต่างจังหวัดเนี่ยผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดเลยนะครับสำหรับ คุณผู้ชมท่านใดนะที่จะซื้อสดนะครับเรามีเล่มจัดโอนจัดซื้อได้เลยนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะแล้วก็รถของเรานะครับคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับไม่เอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับเราตรวจรถให้ถึง 274 จุดนะครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมมาอัปเดตราคา Camry กันหน่อยนะเพราะว่ามีปรับราคาลงประมาณ 2-3 คันนะครับสำหรับตัว Camry โฉม New นะครับ มาเริ่มกันที่คันนี้เลยนะครับราคา 879,000 ครับคุณผู้ชมได้เป็นตัว Camry 2.5 Hybrid ครับปี 2020 คันนี้ไมล์ใช้งาน 140,000 โลเท่านั้นนะครับได้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับในราคา 879,000 นะครับนะโครงสร้างสภาพเกรด A คัดมาขายเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมแล้วรุ่นไฮบริดเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะมีคันเดียวในเพชรยนต์ด้วยนะครับที่ปี 2020 นะฮะ เดี๋ยวผมมาพูดถึงนะออปชันภายในภายนอกนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะไฟหน้าได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียน1ขช7158นะครับคุณผู้ชมรุ่นรองท็อปนะคันนี้ปี 20 ไมล์ 140,000 โลนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 กว่าๆครับคุณผู้ชมนะใครที่หาตัวรองท็อปอยู่นะครับแล้วก็ได้ปี 2020 ไปนะคันนี้มีคันเดียวห้ามพลาดเลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะกระจกพับข้างนะครับพับเก็บแบบไฟฟ้านะมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็คันนี้มีระบบ blind spot ด้วยนะครับซันรูฟติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับโครงสร้างเกรด A รับประกันให้เลยนะ274 จุดนะครับคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพรถที่ขายที่เพชรยนต์นะครับนะเอาไปใช้บนท้องถนนได้ 10 ปี 20 ปีแน่นอนนะครับเพราะว่าเพชรยนต์เรานะครับเพิ่งได้รางวัลระดับประเทศมานะครับอันดับหนึ่งนะ Champion of the Year เลยนะปี 2024 นะครับจากแคมเปญรถโดนใจธนาคารธนชาตครับคุณผู้ชมนะมั่นใจว่ารถมือสองที่เพชรยนต์เราคุณภาพล้นๆแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวผมให้ชมภายในกันสำหรับคันนี้นะครับ ปุ่ม Push Start มีมาให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัย Multi Function ครับ แล้วก็มาพร้อม Cruise Control นะครับ ด้านในนะครับยังได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบนี้ครับนะแปะปรับระดับได้ 8 ทิศทางมีที่ดันหลังให้ด้วยนะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวจอนะครับยังได้เป็นจอทัชสกรีนกล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยม่านไฟฟ้ามีมาให้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ กระจกหลังเป็นแบบตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวซันรูฟนะครับยังเปิดปิดแบบ ไฟฟ้าด้วยนะฮะก็สวยงามเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีโหมดขับขี่มาให้ครับ Eco Normal Sport นะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ Parking Brake นะ มีมาให้นะครับ Brake Hold EV Mode ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในค่อนข้างหรูหราเลยนะครับ นี่มีไฟ Ambient Light ตกแต่งมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ พาชมภายในกันคร่าวๆนะคุณผู้ชมมาอัปเดตราคาให้ฟังกันนะครับ ว่า Camry ตอนนี้เราเหลือค่อนข้างน้อยแล้วนะ ออกไปหลายคันแล้วคุณผู้ชมนะครับ ตั้งแต่ปรับราคามานะก็ขายดีเลยนะสำหรับตัว Camry นะครับ นี่ครับ ภายในกว้างๆแบบนี้ครับ เบาะหนังตึงๆนะ รถ D segment สไตล์ผู้บริหารนะครับ นั่งสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังยังให้แอร์มา 2 จุดนี้ครับ แล้วก็ที่รูเสียบ USB นะฮะมีมาให้ครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวเบาะกระเป๋าจิงโจ้ติดตั้งมา2ใบนะครับ นะภายในกว้างๆเลยครับคุณผู้ชม โครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอนรับประกันให้นะคันนี้นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับนะออปชันก็จะ มีน้อยกว่าตัวท็อปประมาณ 4-5 อย่างนะครับ ในราคา 879,000 นะ ใครที่หารุ่นรองท็อปอยู่นะครับ คันนี้ได้ปี 2020 นะครับเบนซ์เราก็มีนะ ใครที่หารถที่ราคาสูงๆนะครับ นะออกมือหนึ่งเนี่ยราคาสูงๆแต่อยู่มือสองเนี่ยราคาลดลงมากว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับคันนี้ เบนซ์ E 200นะครับ 529,000นะฮะใครที่หาอยู่คันนี้ครับ ได้เป็นปี 2013 ไมล์ใช้งาน 200,000 โลครับคุณผู้ชม นะด้านในก็ หรูหรานะครับ ใครที่หาเบนซ์อยู่นะฮะสามารถทักเข้ามาดูรายละเอียดได้นะ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะต่อไปนะครับมาที่ตัวท็อปของเราดีกว่านะครับ ราคาดีครับคุณผู้ชมราคาแค่ 879,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็เพิ่งเข้ามาคันล่าสุดด้วยนะฮะป้ายทะเบียน 8กพ 2312 ครับคุณผู้ชมได้เป็นรุ่นท็อปไปปี 2019 นะครับในราคาเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นปี 2019 นะฮะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ สำหรับคันนี้นะฮะ นี่ครับปรับราคาลงครับคุณผู้ชมจาก 899,000 เหลือแค่ 879,000 ลดลงมา 20,000 ครับ ได้ปี 2019 มาใช้งาน 144,000 โลครับ และได้เป็นตัว ไฮบริดพรีเมียมนะฮะตัวท็อปครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์ การระยะกันชนนะครับแบบนี้ นะฮะมี Adaptive Cruise Control ให้ความเร็วแปรผันอัตโนมัติถึงจุดหยุดนิ่งที่ศูนย์นะครับนะสวยงามนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆก็คมสวยสภาพเกรด A ทุกคันแน่นอนครับคุณผู้ชมนะฮะในราคา 879,000 นะครับตัวพวกรอยขี้นกต่างๆเดี๋ยวเช็ดออกให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับกระจกพับข้างแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาพร้อมระบบ Blind Spot Sensor การออกนอกเลนนะครับตัว Airbag นะยังให้ Airbag มาถึง 9 ใบเลยนะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ครับตัวท็อปนะฮะปี 2019 ไมล์ใช้งาน 144,000 โลในราคา 879,000 นะครับปกติเนี่ยตัวท็อปขายอยู่ 900,000 ขึ้นนะครับคันนี้เนี่ยไม่ถึง 900,000 นะฮะ879 ครับคุณผู้ชม ราคาดีนะปรับราคาลงด้วยนะครับกระจก acoustic glass นะครับ การเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ตัวรถนะครับก็รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยนะครับอำนวยความสะดวกสบาย ครบครันแน่นอนนะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆก็คมสวยโครงสร้างสภาพเกรด A อ่ะเปิดไม่ได้นะครับก็รถอาจจะล็อกอยู่นะก็จอดในโซนนะครับใครอยากดูภายในนะครับก็สามารถ ทักมาหาผมได้นะทักมาปรึกษาได้นะครับออกรถเนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับมีซันรูฟมาให้ครับคุณผู้ชม ตัว กล้องถอยกล้องหลังเซ็นเซอร์การระยะถอยนะครับก็มีมาให้ครับนี่ไฟด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็น LED Light Guiding มาแบบนี้นะครับโครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอนเซ็นเซอร์หลังเซ็นเซอร์หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวท็อปคันนี้นะฮะผมบอกฟังก์ชันภายในก็ได้นะครับภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้ง4ตัวเลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับตัวไฮบริดเนี่ยรุ่นรองท็อปเนี่ยจะปรับไฟฟ้าแค่คู่หน้าเท่านั้นแต่ว่าตัวท็อปเนี่ยด้านหลังก็ปรับไฟฟ้าด้วยแล้วก็ตัวเบาะนะครับยังมีระบบเป่าลมแอร์อัตโนมัติด้วยนะครับและด้านหลังยังมี touchpad ก็คือแผง control พวกเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงต่างๆรอบคันเลยนะเปิดปิดม่านไฟฟ้าเปิดปิดซันรูฟได้เลยปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับแอร์แยกเป็น3โซนนะสำหรับตัวท็อปนะครับแยกเป็นคนขับคนนั่งแล้วก็ด้านหลังนะฮะแต่ว่าตัวไฮบริดธรรมดาจะเป็นแค่ Dual Zone นะครับ ก็ไฟด้านหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะปรับระดับได้ด้วยปรับระดับไฟสูงต่ำได้อัตโนมัติเลยนะครับ และตัวกระจกด้านข้างเนี่ยยังปรับ ระดับสายตาให้เองอัตโนมัตินะสมมุติว่าเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับกระจกเนี่ยก็จะปรับระดับสายตาให้เราเลยนะครับการมองเห็นชัดเจนนะครับคันนี้ Airbag 9 ใบแล้วก็ลำโพง JBL นะครับมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้น9ตำแหน่งนะฮะ และยังมีระบบนำทาง Navigator จากโรงงานโตโยต้ามาให้ด้วยสำหรับตัวท็อปคันนี้ครับ นะ เดี๋ยวผมพาชมภายในคันนี้ก็ได้นะคันนี้ตัวท็อปเหมือนกันนะครับ คันนี้นะ879,000นะครับผ่อนเดือนละประมาณ 15,000 นิดๆนะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะแต่ว่าราคาเนี่ยจะอัพขึ้นมาเพราะว่าเป็นสีขาวมุกนะฮะ นี่ครับ 919,000 นะครับ ได้เป็นปี 2019 ตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับ 2.5 ไฮบริดพรีเมียมไมล์ใช้งาน 130,000 โลครับคุณผู้ชม นะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ สีขาวมุกนะอีกคันหนึ่งที่ไมล์90,000 ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวออปชันก็จะเหมือนคัน 2312 คันนู้นเลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยจะแรงกว่านะ เพราะว่าเป็นสีขาวและไมล์น้อยกว่านะครับ คันนี้ 919,000 ครับคุณผู้ชมนะผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 ปลายๆนะครับ เกือบเกือบ 16,000 ใครที่หาอยู่นะครับ ตัวท็อปสีขาวนะ มีเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ออกมือหนึ่ง เสียค่าสีเพิ่มเติมเสียเงินดาวน์นะครับ เพราะว่าที่เพชรยนต์เรานะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะ ป้ายทะเบียนสวยด้วย 6977 นะครับ ได้เป็นตัวท็อปเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครับ เซ็นเซอร์เตือนก่อนระยะกันชนนะครับ แล้วก็ เบรกให้อัตโนมัติเลยนะฮะไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้ครับ ปรับระดับสูงต่ำแบบอัตโนมัติเลยนะครับ มีซันรูฟมาให้นะ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ เพิ่มทัศนียภาพในการมองเห็นภายในตัวรถนะครับ ก็ภายในเงียบๆครับ กระจกพับข้างแบบไฟฟ้าเหมือนกันมี blind spot มาให้ด้วย นะครับ เซ็นเซอร์ ออกนอกเลน เตือนออกนอกเลนมีมาให้ครับ หน่วงพวงมาลัยเข้ามาให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับตัวท็อปคันนี้นะ เบาะปรับไฟฟ้าได้ 4 ตัวนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะมาเดี๋ยวผมให้ชมกัน อ่ะนี่ครับ หนึ่งอย่างที่แตกต่างนะครับนี่ครับ ตรง shortcut ตรงนี้นะครับ เป็นออโต้ไฟสูงนะครับ มีมาให้มีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ push start มีมาให้นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control และมีเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะฮะขับขี่สนุกนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายเลยนะสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้ครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับระดับได้ 8 ทิศทางครับคุณผู้ชม และในตัวท็อปคันนี้นี่ที่เห็นเป็นรูๆแบบนี้นะครับ ยังมีเป่าลมแอร์ให้อัตโนมัตินะสำหรับตัวเบาะนะครับ นี่ฮะตัวท็อปยังเป็นลำโพง JBL 9 ตำแหน่งนะครับ ดูได้เลยนะฮะจอทัชสกรีนครับคุณผู้ชมมีระบบ map นี่ฮะระบบ Navigator นำทางให้นะครับจากโรงงาน โตโยต้านะครับ Adaptive Cruise Control ความเร็วแปรผัน ปรับเปลี่ยนแบบอัตโนมัติถึงจุดหยุดนิ่งที่ 0 กิโลเมตรมีมาให้นะฮะตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวแอร์นะนี่ครับ แยกเป็น 3 โซนนะครับ แล้วก็ยังมี Wireless Charging มาให้ด้วยนะฮะนะในตัวไฮบริดธรรมดาก็มีนะครับสำหรับตัวชาร์จไร้สายนะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์ออโต้นี่ครับ มีโหมดขับขี่ให้ Eco Normal Sport EV Mode เบรกมือนะครับ ไฟฟ้ามีมาให้เบรกโฮมีมาให้ นี่ระบบเพิ่มขึ้นมาคืออันนี้ครับนะเป่าลมแอร์สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ ด้านหลังอ่ะมาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังเนี่ยยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังตึงๆแบบนี้คันนี้สภาพดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมนะเหมือนออกมือหนึ่งป้ายแดงมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยตัวท็อปออกอยู่1.8 ล้านนะครับคุณผู้ชม1799นะฮะนี่ เขาเรียกว่า touchpad นะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยอ่ะ นะครับ ผมปรับให้ดูนะ นี่เห็นไหมฮะ มีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับคนนั่งข้างหลังเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่จะซื้อนะฮะรถผู้บริหารไปใช้งานนะครับตรงนี้ยังมีที่วางแก้วให้2จุด นะฮะสามารถ control ม่านไฟฟ้าต่างๆ control sunroof ได้ด้านหลังยังมีแอร์ให้2จุดนะครับ แล้วก็ รูเสียบชาร์จ USB มีมาให้อีก2จุดไฟ ambient light ติดตกแต่งมาทั้งคันเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ ตัวซันรูฟติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้าครับ ตัวนี้ออปชั่นครบคันนะครับในราคา 919,000 ครับคุณผู้ชม ผ่อนประมาณ 15,000 ปลายๆนะสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหลังได้เป็นไฟ LED Light Guiding นะฮะเซ็นเซอร์หลังกล้องถอยกล้องหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับในตัวท็อปมีให้ครบคัน นะครับแล้วก็ออปชั่นล้นๆนะฮะ มาที่ 2.0G นะครับคันนี้ปี 2019 เสนอขาย 759,000 ครับคุณผู้ชม นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะปรับราคาลงประมาณนี้นะครับ 759,000 นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000นะครับ 13,000 ปลายๆอ่ะตีไป 14,000 แล้วกันนะครับคันนี้ได้เป็นไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติครับคุณผู้ชมได้เป็นโฉม TNGA นะฮะTNGA แพลตฟอร์มนะครับ นะเป็นอยู่ในรุ่นของพวกตัว Camry ตัวใหม่ๆนะครับตัวออกใหม่ล่าสุดเนี่ย Camry รู้สึกจะเป็น แพลตฟอร์ม TNGA เหมือนกันแต่เป็นตัวที่ใหม่กว่า นะครับ ก็แล้วแต่เป็นทางเลือกของคุณผู้ชมนะฮะ กระจกพับข้างเปิดปิดแบบไฟฟ้าครับคุณผู้ชม แล้วก็มีระบบ Blind Spot ในตัวนะติดตั้งมาให้เรียบร้อยคันนี้เป็น 2.0G ไม่มีซันรูฟนะครับ เสนอขาย 759,000 ไมล์ใช้งาน 120,000 ปี 2019 ครับ นะใครที่อยากได้ Camry ราคา 700,000 นิดๆนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์นะครับรถสไตล์ผู้บริหารเช่นกันนะครับได้เป็นโฉมใหม่เหมือนกัน นะฮะ กุญแจ smart keyless ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับโครงสร้างเกรด A รับประกันให้จากเพชรยนต์ นะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าแบบนี้นะด้านหลังไม่ได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น 2.0G นะปุ่ม Push Start มีมาให้นะฮะนี่เห็นไหม ตัวด้านข้างไม่มีตัวออโต้ไฟสูงนะครับ มีแค่ในตัวท็อปเท่านั้น แล้วก็มีปุ่ม auto start stop นะครับ มีมาให้ traction control การลื่นการถลายมีมาให้นะครับ พวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control ไมล์แท้ไมล์เดิม 120,000 โลนะครับ ตัวจอเครื่องเสียงเป็น touch screen กล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะอ่ะ ไม่แน่ใจว่าใครเปิดไฟไว้นะครับ โอเค ปิดเรียบร้อยนะครับ ไฟ ambient light ติดตั้งมาให้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือต่างๆ ไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับ ภายในเหมือนกันเลยนะ ต่างกันที่ออปชั่นครับ ราคาลงมาเกือบ 200,000นะจากตัวท็อป นะครับ ใครที่หารถสักคันไว้ใช้งานรถที่นั่งสะดวกสบายนะฮะ คันนี้ผมมองว่าก็พอแล้วนะครับ 2.0G ด้านหลังยังมีแอร์ให้ 2 ตัว รูเสียบชาร์จ USB มาให้ไฟ Ambient Light ตกแต่งมาสวยนะครับ ม่านไฟฟ้าด้านหลังมีมาให้นะฮะ แต่ว่าเบาะด้านหลังเนี่ย ไม่ได้เป่าลมแอร์นะฮะ นะไม่ได้ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ท่านใดที่คิดว่าฟังก์ชันประมาณนี้โอเคแล้ว คันนี้ตอบโจทย์นะครับ นะภายในภายนอกเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันที่ฟังก์ชันครับคุณผู้ชม พวกระบบเบรกต่างๆ ABS กระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA ต่างๆ มีมาให้นะครับ ตัวดิสเบรกติดตั้งมาให้ 4 ล้อนะครับนะทั้งทุกโฉมเลยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะฮะ ก็ ใครที่เลือกหารถ Camry นะครับ ดูไว้อยู่โฉมนี้นะครับ ราคาลงมาเยอะนะครับ นะ ก็แล้วแต่เป็นทางเลือกของคุณผู้ชมนะครับ ผมมาอัปเดตราคาให้ฟังกันนะ ฮะหรือว่าจะเอา Accord ครับคุณผู้ชมคันนี้ 500,000 กว่าๆเอง นะครับ คันที่ผมรีวิวไปในคลิปเดี่ยวนะฮะ อ้าวติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานยังว่างอยู่เลยนะฮะคันนี้ Accord 2.0e ปี 2018 ไมล์ 87,000 โล 579,000 นะ ก็แสดงว่าตอนนี้ Accord เหลืออยู่คันเดียวนะครับ เพราะว่าอีกคันนึงเนี่ยลูกค้าผมจอง แล้วก็คันนี้ติดจองไปนะครับ เหลือสีขาว 2.0 EL คันเดียว นะคันนั้น 639,000 และสวยด้วยมีรีวิวในคลิปเดี่ยวของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นี่ครับ อัปเดตราคา Camry รู้สึกจะมีสีบลอนด์เหลืออีกคันหนึ่งที่ปรับราคาลงมาประมาณ 20,000 หรือ 30,000 ประมาณนี้นะครับเนี่ยที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าน่าจะเอาไปทดลองขับอยู่ นะครับ ก็สอบถามกันมาได้นะว่าสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะฮะทักมาสอบถามได้ออกรถได้นะครับ ฟรีดาวน์ได้ครับสำหรับท่านใดที่เครดิตดีนะฮะรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นไป 2.39% ถือว่าน้อยมากๆนะ เพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยเป็น dealer ระดับประเทศนะครับนะ rate ดอกเบี้ยของธนาคารเนี่ยจะปล่อยมาค่อนข้างต่ำได้ดีลที่ดีที่สุดของธนาคารไป นะครับ แล้วเพิ่งได้รับรางวัลรถโดนใจ Champion of the Year มาด้วยนะสดๆร้อนๆเลยน่าจะประมาณ 3-4 วันที่แล้ว นะครับ ไปหาดูข่าวกันได้นะ ก็มั่นใจในคุณภาพรถได้เลยนะครับ ว่าคุณจะได้รถที่คุณภาพเกรด A ออกไปใช้งานแน่นอนครับคุณผู้ชม นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอัปเดตราคาของ Camry นะครับท่านใดสนใจคันไหนสอบถามมาได้เลยนะครับ คันที่ยังว่างผมก็พยายามจะ <coughs> ขออภัยนะครับ คันที่ยังว่างนะฮะก็อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ สามารถจองเข้ามาก่อนได้เลย เงินจองนะครับ เราไม่มียึดเงินจองนะคุณผู้ชม นะครับ จองเพื่อมาล็อกรถไว้ก่อนเท่านั้นจองมา 5,000 บาท นะฮะเดี๋ยวผมล็อกรถไว้ให้คุณผู้ชมเลยนะครับ ลูกค้าท่านอื่นจะเอาไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเซลล์ของเราที่นี่นะครับขายกว่า 30-40 คนนะ ขายบนพื้นที่ออนไลน์นะครับ ส่วนใหญ่เป็น YouTube นะฮะนะก็ลูกค้าผ่านไปผ่านมาเยอะแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะพลาดเอานะฮะ แนะนำครับสำหรับตัว Camry นะราคาถูกๆนะฮะอัปเดตปรับราคาลงเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดสนใจคันไหนทักมาได้ครับ ทักมาสอบถามได้ที่ 0888994496 นะฮะหรือจะ add Line ID มาที่ TOPPRP92 ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะ ฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ